อยากดูข่าวแซ่บวิเคราะห์ลึก อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง YouTube วันบันเทิง อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไปถึงเรื่องต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกเลยฮะใครที่เป็นแฟนคลับครับของจิ๊กโก๋บิ๊กอาย
ค่ะ
นะฮะต้องตรี ชัยณรงค์เลยครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบต่อวงการบันเทิงมาก
ทานข้าวด้วยกัน
พอตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายได้นะครับศิลปินก็เริ่มกลับไปรับงานครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มตรีเนี่ยเขาฮอตแบบสุดๆเลยนะคิวโชว์ของเขาเชื่อไหมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง
เอ่อเราก็ทางเราทางทางที่บ้านก็แม่ยงแม่นะครับก็ทำอาหาร
สามสิบ ธันวาคมเนี่ย
ค่ะ
เขาแน่นทุกวันโชว์ทุกวันจริงๆ
อุ้ยอันนี้คือไม่ได้โม้เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมพวกเราไปเช็คคิวงานเขามาแล้วจริงๆนะ
ใช
คือแน่นแบบนี้เนี่ยวันสิ้นปีเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะหนุ่มตรีเนี่ยเขาจะเว้นวรรคพักงานฉลองสิ้นปีไปกับใครหรือเปล่า
่
ทีนี้เราก็เลยไปถาม ซึ่งเจ้าตัวก็ประกาศผ่านวันบันเทิงแบบชัดๆไปเลยนะคะว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็คือวันสิ้นปีเนี่ยที่จะถึงเนี่ยเขาขอไม่รับงานค่ะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นปกตินี่ต้องบอกเลยว่าวันสิ้นปีหรืองานเทศกาลเนี่ยเป็นวันของศิลปินดาราเลยนะเพราะว่างานจะต้องมาแบบติดต่อมาแล้วเขาก็ต้องรับกันเพราะว่าค่าตัวก็แบบเออ
อ๋อ นั่นน่ะสิเนี่ยแล้วก็พวงมาลัยเขาก็ต้องมาเต็มแบบนี้แน่นอนแต่ว่าตรีกลับบอกว่าขอไม่รับงานซะงั้นเพราะอะไรไปฟังจากเจ้าตัวค่ะ
เนี่ย โอ้ย
ทุกปีเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดผมจะไม่รับงานผมจะเปิดบ้านแล้วก็จัดกิจกรรมวันปีใหม่ที่บ้านให้ เอฟ ซี ไปนั่งทานข้าวด้วยกันที่บ้านเขาเราไปด้วยกัน
ทำมากี่ปีแล้วนะ
สองสามปีแล้วเนาะสามปีปีนี้จะเป็นปีที่สามแล้วครับ
อันนี้ก็จะไปเปิดบ้านอีก
ใช่ครับปีนี้ก็เหมือนเดิมปีใหม่ก็เลยตั้งใจว่าทุกปีผมจะไม่รับงานผมว่าผมได้โอกาสจากทุกคนจากแฟนๆมาเยอะแล้วอะครับทั้งปีแค่วันเดียวอะผมว่าผมผมให้คืนเขาดีกว่าก็จะเป็นเหมือนเปิดบ้านแล้วแบบนั่งคุยกันให้มันแบบซึมซับบรรยากาศแบบครอบครัวที่แท้จริงมากกว่าผมไม่อยากให้เขามองว่าเราเป็นศิลปินแล้วเราอยู่ห่างจากเขาอะไรเงี้ยครับหลายๆครั้งที่ที่เวลาเราเดินผ่าน เอฟ ซี แล้วแม่ๆพี่ๆน้องๆก็จะบอกว่าต้องรีบถ่ายนะต้องรีบมาหานะเดี๋ยวน้องไปไกลกว่านี้แล้วเราจะ ไม่ได้เจอน้องเราจะเข้าใกล้น้องลำบากอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้เขาคิดแบบนั้นเวลามันอาจจะเปลี่ยนไปนะฮะแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนใจผมได้แน่นอน
โอ้โห
โอ้ยน่ารักมากอะ
โอ้ย เวลาอาจจะเปลี่ยนไปแต่ไม่สามารถเปลี่ยนใจของผมได้แน่นอนโอ้ย
เอางี้น้องตรีเอาวันปีใหม่ที่จะเขาน์ดาวน์ที่บ้านมีพิธีกรหรือยังคะ
ฮะ โอ้ยใช่เลยครับน้องตรีครับเพราะว่าน้องตรีจะต้องแบบว่ามีแฟนคลับไปที่บ้านเยอะต้องมีการจัดการพูดคุยกัน
ใช่ เออเดี๋ยวจะจัดการอะไรไม่สะดวกอยากจะให้ตรีได้ไปอยู่กับอ๋อ
โอ้ เอ๊ะ ยังจะขายงานอีกเราดิเขาอุตส่าห์ไม่รับงานความน่ารักของเขาที่มีต่อแฟนคลับ
<laughs> ล้อล้อล้อ ค่ะก็ได้งั้นเอาเป็นว่าขอวันบันเทิงอะไปเก็บภาพบรรยากาศมาได้ไหมล่ะเออ
เออ ครับได้สินะฮะนี่ถือว่าเป็นความน่ารักจริงๆครับเพราะว่าแฟนคลับของน้องตรีเนี่ยนะฮะก็อยู่กับน้องตรีมาอย่างยาวนานเลย
ค่ะ
นะครับก็ขอให้น้องตรีมีงานเยอะๆแล้วก็รักกับแฟนคลับไปนานๆแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ